มาแต่งหน้ากันค่ะ วันนี้จะมาแบบแซ่บๆนะคะ มีคนขอมาว่าขอแซ่บๆหน่อยอะจัดไป ก่อนอื่นก็ฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ เข้าปากครีมกันแดดก็ของเคียโนตเหมือนเดิมนะ ใช้เยอะขนาดนี้เคียโนตต้องเข้าแล้วนะ รองพื้นรันนะคะ นี่เป็นเบอร์2เกรียงไปเลยค่ะ อันนี้ไฟใช้รองพื้นรันเบอร์1นะคะ เป็นเบอร์ที่ขาวกว่าผิวก็เอามาลงเป็นคอนซีลเลอร์ วันนี้อยากลงครีม blush นะคะของ ODBO แหมแต้มเป็นลิงเลย คือไม่ได้หยิบมาใช้นานอะแล้วคือแบบสีมันสวยมากเลยนะ เซตแป้งฝุ่นกันด้วยศรีจันทร์นะคะ นี่เป็นรุ่น shimmer ทุกคนอย่าลืมเน้นใต้ตานะ แล้วก็แบบตามมุมต่างๆนะคะ เขียนคิ้วนะคะ นี่ Coslook Slim Brow สีน้ำตาลนะ ปัด blend blend เก็บขอบคิ้วกันด้วยรองพื้นนะคะ วันนี้แต่งตาด้วย MTI นะคะเบอร์ S1 เริ่มด้วยสีน้ำตาลเข้มนี้นะคะ เรานำมาลงเป็นคัดเบ้าไปเลยแบบแน่นๆ ตามด้วยสีเทานะคะ เทาหรือดำนี่แหละนะ ก็เอามาลงนะคะ ตรงบริเวณชั้นตาตรงนี้ แล้วก็ blend ให้มันแบบนวลเนียนเข้ากัน ลงมาถึงใต้ตาล่างเลยนะ ลงมาถึงใต้ตาล่างเลยนะ แค่แบบครึ่งเดียวพอ แล้วก็ใช้สีชมพูนี้นะคะ มาลงใต้ตาแล้วก็หัวตานิดนึง สุดท้ายเราจะใช้สีขาวนี้นะคะ มาเก็บรายละเอียดแล้วก็เป็นการ blend ให้ทุกอย่างมันแบบนวลเนียนเข้ากันดีนะ อายไลเนอร์วันนี้ใช้ของเจ้านางนะคะ เราก็เขียนไปเลย เอาให้แบบว่ายาวๆไปถึงหูเลย นี่เขียนไปค่ะ และเฟยก็จะเติมด้านล่างนะคะ ทุกคนเขียนไปถึงหัวตาเลยแบบข้างนี้ เข้าตา ดัดขนตาจีโน่แมคเครนแล้วก็มาสคาร่านะคะ Big Eye ของ Mistine ยังไม่จบนะ เพิ่มขนตาปลอมกันหน่อยนะคะ นี่ของยูมิเบอร์ 3D66 แล้วก็กาวของ Coslook มาสคาร่าเพิ่มนิดนึง แก้ม 4U2 M51 ทัวแน่นๆ Coslook ไฮไลท์ Coslook เหมือนกัน มากันที่ลิปนะคะ นี่เป็นลิปซองของ Maybelline New York เสร็จเรียบร้อยค่ะ แซ่บพอไหมคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะ